สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และสวัสดีทุกท่านครับผมก็ สวัสดีทั่วโลกครับมาพบกับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับวันนี้เราจะได้มาทำความสะอาดบริเวณบ้านครับ ก็เชิงดีขึ้น ครับ ครับ ก่อนบริเวณนี่รกครับพอดีผมก็วันหยุดด้วยเป็นวันอาทิตย์ด้วยมาทำความสะอาด ก็ ตัดต้นกระถินตัดตัดหญ้าครับท่านผู้ชมอันนี้อาจจะดีขึ้นหน่อยครับ อันนี้ก็ยังตัดยังยังไม่เสร็จครับเพราะมันมีตอกระถินเยอะครับ เออเราที่ตัดเฉพาะที่เราตัดได้ครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ก็บรรยากาศก็ครึ้มฝนหน่อยครับ เออกระเชิงดูดีหน่อยครับ ผม ที่แรกโอ้อย่าโลกเต้มนะครับผม เดี๋ยวก็เป็นวันหยุดผมด้วยผมก็ตัดตุ้งตัดหญ้าครับทางล่างก็รก เออโอ้ กับปีมั้งที่ผมยังไม่ได้ตัดครับ หญ้าอาจจะหนาหน่อยครับครับ ฝั่งนี้ก็แตนครับเลย ตัดเฉพาะที่เราตัดได้ครับพวกแตนพวกอะไรครับก็โอเคครับผมมันก็ดูดี ดูดีกว่าที่ไม่ได้ตัดครับ ครับ ฝั่งนี้ครับแม่จะ เดี๋ยวว่างๆจะจ้างคนมาไถครับปลูกกระเทียมครับ ครับก็ไม่ได้ปลูกมาเป็นปีแล้วครับผมเลยหญ้ามันขึ้นรก รกมากเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ ครับ นี่ครับแตน อะไร แตนทองหรือเปล่า นี่ครับรังมัน เดี๋ยวเครื่องตัดหญ้ามันปุ้ยครับผมเจอตอดไปสองแม่ครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับ โอเคครับผมก็ ดีเลยครับ เดี๋ยวช่วงหลังอาจจะ ยามมันขึ้นมาอาจจะตัดง่ายกว่า ช่วงแรกครับช่วงแรกมันหญ้ามันรกหญ้ามันหนาครับ สำคัญพวกหญ้ามัน ล้มลงครับตอนนี้ก็ตัดยากหน่อย ครับ อยากมาเดินตรวจงานดูก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดเลยครับผมเดี๋ยววันไหนว่างๆก่อน ครับ มีต้นใหญ่ๆครับ โอเคเลย ผมว่าดีกว่าเดิมเยอะเลย ที่แรกฝั่งเนี้ย ช่วงเช้าครับผม มาตัดก็เดินไม่ได้เลยครับหญ้าขึ้นท่วมหัวเลยครับผม หญ้าหนามากเลย เพราะว่าหญ้ามันแซมขึ้นเรื่อยๆครับมันก็ เกิด หลุมลงทับกันครับตอนนี้ก็ รุ่นใหม่ก็ขึ้น ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ฝั่งนี้หนาตึ๊บเลยครับตัดหญ้าครับ เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนเป็น ใบพัดครับ อะไรใบฟันต่ออะไรใบตรงครับ เออยังโอเคหน่อย เดี๋ยวรอบสองนะอาจจะตัด ง่ายหน่อย รอบแรกกู เมื่อยครับ รถได้อาจจะเมื่อยหน่อย โล่งเลยครับ วันนี้โอ้หญ้าขึ้นทึบเลยน่ะ ผมหัวเลย ครับ หญ้า ฝั่งนี้หนาหนามากเลย ก็ตัดยากด้วย เป็นหญ้าเหนียวหญ้าอะไรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ด้วยครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็ครับ มา ตรวจผลงานดูก่อน แต่ก็ดีกว่าเก่าครับ ดีกว่าเก่า เอ่อ จะอีกรอบช่วงที่หญ้ามันขึ้นใหม่ๆก็ชุดหลังอาจจะ ตัดง่ายกว่าเดิมครับ เดี๋ยวอย่ารถไถมาลงมาไถไล่ตรงนี้ครับผม มาปลูกกระเทียมอาจจะ ตัดง่ายกว่าเดิม ครับ ช่วงแรกหนาหญ้าหนา ตัดยาก <laughs> เปลี่ยนใบสองใบละ ใบแรกก็เปลี่ยนเป็นใน วงเดือนใบตัดหญ้าครับเป็นสามสิบวันเป็นประมาณ สิบนิ้วครับ มันก็ถามว่า work ไหม จะเจอหญ้าหนาเนี่ยมันก็ หนักเครื่องหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวไม่เปลี่ยนเป็นใบตรงครับเออใบตรงก็อาจจะตัดง่ายหน่อย ครับ ยามเจอตอนี่อาจจะยากหน่อยครับเนี่ยมันมันมีผลดีผลเสียด้วยครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวผมก็แผ่นสาม สามเป็น ใบเลื่อยครับตัดตอไม้อะไรได้ครับเอออันนั้นก็โอเคครับ ก็เบาไปหน่อยครับ ครับเมื่อเช้าก็ฝนตก ก็ไม่ค่อยแรงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ นู่นครับ ที่ก็ลงไป นู่นตีนเขาเลยครับ กระถินเต็มเลย ใครมีมีมีเพะนี่ว่าสบายเลยนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมาดูผลงานตะของถามว่า เรียบร้อยไหมมันก็ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันตัดยากครับมันเป็น หลืบมีหินมีอะไรมีตอเยอะครับ ครับวันนี้ก็สงสารเครื่องมั่ง <laughs> เครื่องราคาถูกแต่ประหยัดน้ำมันแต่ โอ้ทนทนครับยอมรับ สุดยอดเลยครับผมเครื่องตัดหญ้าจาก Lazada ผมสั่งมาพันห้าครับผม ถ้าอยาก ดูก็ไปดูอยู่ในคลิปผมเลยครับผมดู ผมเอารูปภาพขึ้นอยู่ครับในคลิปตุ้ยพะเราะ Channel ครับ แต่ว่าโอ้เครื่อง เครื่องนี้ไม่ทนตัดแล้วก็พังตัดแล้วก็ดับผมไม่เชื่อแล้วผม เลยผมมาลองด้วยฝีมือผมเลย ผมว่าดีอะครับ ผมว่าดีสำหรับผมเลยนะ เออ มันดียังไงครับ หนึ่งก็ประหยัดน้ำมันสองคุ้มค่าครับในในการใช้จ่าย <laughs> มันอยู่ที่คนตัดด้วยครับผม มันตรวจเช็คมันเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง มันอัดจระบีก้าน มันเช็ค พวกเฟืองพวกอะไรครับ มันก็อยู่ได้อีกนานครับ ใช่ไม่ใช่ว่าเครื่องใหม่ๆนี้ปุ๊บ ไปตัดเลย แต่แต่ไม่ได้ไป ชโลมแกนในหัวเฟือง อ่าบางทีเขาไม่ได้อัดจระบีมาอยู่ข้างในก็มีครับผม ผมแกะดูแล้วเมื่อวานก่อนครับ แกะมาปุ๊บโอ้แห้งนี่หว่าครับ เนี่ย ครับ ผลเสียที่เขาไม่ได้อัดจระบีมาเพราะอะไรใส่ไปนานๆปุ๊บมันจะสึกหรอครับ เลยผมถอดมามาอัดจระบีตอนนี้ก็เครื่องก็ตัดดี แกนไม่ร้อน ครับ มันจะอาจจะ อะไรวะ ยืดอายุใช้งานอีกยาวไกลครับผม อีกนานอ่ะพูดง่ายครับผม มันอยู่ที่ในการดูแลของเราด้วย ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย นี่ครับ อำลาด้วยผลงานตุ้ยพาเลาะ Channel จุ๊บจุ๊บ